ใหญ่แห้งก็เลยอันนี้พี่น้อง ไปสู่คืนนี่พี่น้องนี่ มีกองยาวพี่น้องอื่นมีกองยาว เพราะว่าเพิ่นเฮียน มีงานบุญ อื่นเนาะ อันม่วนก็ย่างอยู่พี่น้องบ่คันได้เฮ็ดบ่ทันตาก อันยากทำงานอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ ใส่บาตรเนาะพี่น้อง พ่อบ้านไปหามาค่ะพี่น้อง ไปคือเก่าเหมือนไปสู้มือจ้ะพี่น้องนี่ แม่ยายดวนก็สิมาเฮ็ดไว้เนาะ สวัสดี รอบดึกจ้ะพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายดวนดินดานเด้อค่ะเด้อ มีปลาก็กินปลาพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาก็กินปลาคือเก่า <laughs> นะ มีกองยาวพี่น้องอื่นมีกองยาว เพราะว่าเพิ่นเฮียน มีงานบุญ อื่นเนาะ หลายค่ะพี่น้องนี่ พูดนะ ก็จะมาเฮ็ดมาหยังไว้นอนดึกแน่ค่ะพี่น้องระยะนี้นอนดึกแน่ค่ะพี่น้องทำงานมากก็นอนดึกเพราะว่าพ่อบ้านก็ไปเอาปลามา แมวก็เหี่ยวเหี่ยวอยู่พี่น้อง แมวอีกได้ มื้ออื่น บ่รู้ว่ามีหมอลำบ่ ได้อัน ก็บ่รู้นะค่าทำงาน นี่ ก็สิเฮ็ดยากพี่น้องจ้ะก็เลย เฮาก็เอามาก็เฮ็ดเลย ดึกแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง มีปลาก็กินปลาพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาก็กินปลาคือเก่า <laughs> นะ เนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณ พ่อบ้านไปหามาค่ะพี่น้อง ไปคือเก่าเหมือนไปสู้มือจ้ะพี่น้องนี่ แม่ยายดวนก็สิมาเฮ็ดไว้เนาะ พ่อบ้านไปหามาค่ะพี่น้อง ไปคือเก่าเหมือนไปสู้มือจ้ะพี่น้องนี่ แม่ยายดวนก็สิมาเฮ็ดไว้เนาะ มีปลาก็กินปลาพี่น้องเอ้ย บ่มีปลาก็กินปลาคือเก่า <laughs> นะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายด่วนขอไอ้ทำปลาต่อเด้อคนว่าเขาก็ไปได้ไปทุกคืน นี่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่กับพ่อได้อยู่ ฮะ
น้ำแห้งน้ำลด
นะ อันบ่เขาเอิ้นคั่วปลาพี่น้อง นะ อันนี้แต่ตัวใหญ่ๆเด้เนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่ม 5 ทุ่มบ่ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ปลา นะ อันบ่เขาเอิ้นคั่วปลาพี่น้อง นะ อันนี้แต่ตัวใหญ่ๆเด้ พ่อบ้านไปหามาค่ะพี่น้อง ไปคือเก่าเหมือนไปซุมื้อจ้ะพี่น้องนี่ มียายดวนก็สิมาเฮ็ดไว้เนาะ เนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่ม 5 ทุ่มบ่ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ปลา ก็ พอได้อยู่ พอได้ซุมื้อล่ะพี่น้องจ้ะ ก็สิมาเฮ็ด ก็สิมาทำไว้เนาะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ก็พอได้อยู่ ฮะ
น้ำแห้งน้ำลด
มีกองยาวพี่น้องมีอื่นมีกองยาว เพราะว่าเพิ่นเฮียน มีงานบุญ อื่นเนาะ เด็กแม่ก็บ่เฮ็ดเป็นหยังเนาะ เด็กแม่ก็บ่เฮ็ดเป็นหยังเนาะ ตามวิถีคนอีสานพี่น้อง นี่ หลายค่ะพี่น้องนี่ พูดน่ะ ถ้าบ่ทำมันก็จะเน่าถ้าเฮ็ดมื้ออื่นมันบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาเข้าตู้ไว้นี่ อันเราก็จะเป็น ไว้สิแพร่ไว้ นี่ แพร่ไว้เนาะเฮ็ดแดดเดียว พอได้ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายด่วนขอไอ้ทำปลาต่อเด้อเนี่ย หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน คนว่าเขาก็ไปได้ไปทุกคืน นี่จ้ะพี่น้องจ้ะนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ก็พอได้อยู่ ฮะ
น้ำแห้งน้ำลด
ตากอันแดดเดียวพี่น้อง ก็ตากไว้นี่ล่ะยามเฮาอันนี่เฮาก็เอามาเฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ นะ อันบ่เขาเอิ้นคั่วปลาพี่น้อง นะ ก็มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยายด่วนขอไอทำปลาต่อเด้อ สวัสดี รอบดึกจ้ะพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายด่วนดินดานเด้อค่ะเด้อ หลายค่ะพี่น้องนี่ พูดนะ บ่รู้ว่ามีหมอลำบ่ ยายอัน ก็บ่รู้นะค่าทำงาน นี่ แมวก็เหี่ยวเหี่ยวอยู่พี่น้อง แมวนี่ก็ได้ มื้ออื่น สวัสดี รอบดึกจ้ะพี่น้องจ้า ยินดีต้อนรับสู่บ้านยายด่วนดินดานเด้อค่ะเด้อ ก็สิเฮ็ดยากพี่น้องจ้าก็เลย เฮาก็เอามาก็เฮ็ดเลย ดึกแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง หลายค่ะพี่น้องนี่พูดนะ ก็จะมาเฮ็ดมาหยังไว้นอนดึกแน่ค่ะพี่น้องระยะนี้นอนดึกแน่ค่ะพี่น้องทำงานมาก็นอนดึกเพราะว่าพ่อบ้านก็ไปเอาปลามา นี่ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็ วิธีคั่วปลาน่ะ ตามวิถีคนอีสานพี่น้อง นี่ เอามาเฮ็ดมื้ออื่นยายด่วนก็สิเอาไปตากไว้อยู่ อันเฮ็ดไว้ใส่ตู้ไว้บ่ทันตากพี่น้องจ๊ะ บ่ทันตาก ปลาน้อยพี่น้องมันน้ำบกมันก็นี่เป็นถ้าบ่ทำมันก็จะเน่าถ้าเฮ็ดมื้ออื่นมันบ่ได้พี่น้องเพราะว่า ถ้าเอาเข้าตู้ไว้นี่ อันเราก็จะเป็น เพิ่นว่าเราก็ไปเด้ไปทุกคืน ดึกแน่ก็บ่เฮ็ดเป็นหยังเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่ม5 ทุ่มบ่ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ปลา อันม่วนก็ยังอยู่พี่น้องบ่คันได้เฮ็ดบ่ทันตาก อันยากทำงานอยู่พี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ได้ บ่ทันตาก ปลาน้อยพี่น้องมันน้ำบกมันก็นี่เป็นมีกองยาวพี่น้องมื้ออื่นมีกองยาว เพราะว่าเพิ่นเฮียน มีงานบุญ มื้ออื่นเนาะ ใส่บาตรเนาะพี่น้อง เนาะ อ่ะ ก็ขอบคุณ ก็สิเฮ็ดยากพี่น้องจ้ะก็เลย เฮาก็เอามาก็เฮ็ดเลย ดึกแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องก็ วิธีคั่วปลาเนาะ อันนี้ก็เป็นเวลาจักทุ่ม 5 ทุ่มบ่ค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งค่ะ ปลา เพิ่นว่า